ค่ะเพื่อนๆโอ้ยนี่เยอะมากๆเลยดูโอ้ย เยอะมากดู <laughs> โอ้ย มันอร่อยจริงๆเลยเนี่ยนะค่ะเพื่อนๆค่ะเจ๊จะพามาดู พามาเก็บสตรอเบอรี่นี่ดูโอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะดูนะคะ นี่เลยค่ะสวยจริงๆค่ะ นี่ว้าวสวยจริงๆ โอ้สวยมากๆเลยค่ะดูนะคะ สวยแดงๆฉ่ำๆเลยนะคะ ฉ่ำจริงๆเลยนะนี่ เธอช่างฉ่ำจริงๆเลยดูนะคะ โอ้ยสดๆจากต้นจ้านี่นะคะ ไปเดี๋ยวเจ๊จะพาเพื่อนๆไปชมเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกันนะคะ นี่ค่ะโอ้โหแบบสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหแดงจริงๆค่ะแดงมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเราก็จะเก็บไป ทำแยมเก็บเอาไว้กินนานๆนะคะ แยมก็ทำเอาไปกินได้หลายแบบหลายสไตล์นะคะดูใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ เราก็เก็บไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะเก็บเก็บเก็บนะจ๊ะ โอ้ยเก็บนะจ๊ะเก็บเก็บ เก็บพี่น้องเก็บสตรอเบอรี่จ้าเก็บเลยจ้านี่นะจ๊ะ สวยจริงๆเลย สวยมากๆเลยจ้ะสวยจริงๆเลย โอ้ยดูนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะเอาไปใส่ตะกร้านะคะ เอาไปใส่ตะกร้าของเราจ้า เพื่อนๆจ้านี่นะคะ นี่นะคะนี่ เราก็จะเก็บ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 ไปประมาณนี้เลยจ้า ดูเพื่อนๆจ้าดู อุ้ยลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆช้ำๆเลยค่ะ นี่นะคะอู้ใส่กล่องนะคะนี่ก็เป็นกล่องมินิของเรา นี่ลูกแบบนี้ก็ สวยนะคะลูกแบบนี้จะหวานมากเลยเจ๊ชิมก่อนฮะ เก็บอีกก็ชิมอีกเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะ เก็บใส่ไปเลยค่ะดูเพื่อนๆโอ้โหดูสิ นี่กินเก็บเลยค่ะซุป นี่ดูโอ้โห สวยสวยสวย นี่ สวยจริงๆเลยครอบครัวเขาก็ พาลูกพาหลานมาเก็บนะคะ นี่จ้า เก็บต่อจ้า พยายามเก็บช่วยเจ้าของสวนด้วยนะคะ เราเป็นคนเก็บที่ดีเจ้าของสวนก็จะ รับเราดีขึ้น <laughs> นะคะ นี่โดยเฉพาะเจ้นะคะเจ้พาเพลินนี่โอ้โห เจ้าของสวนจะบอกเลยว่าโอ้ เจ้พาเพลินมาแล้วเหรอเจ้พาเพลินเข้าไปเลยจ้า อยากเก็บตรงไหนเก็บไปเลยจ้าพาเพลินจ้า <laughs> นะ เป็นลูกค้าที่ดีไงเจ้น่ะ อันนี้ก็คือ สวน เป็นสวนสตรอเบอรี่ เป็นสวนสตรอเบอรี่ของเบนนี่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซุลบรูนค่ะใกล้ซุลบรูนใกล้บ้านเจ้เลยค่ะ ขับรถมาไม่ถึง10 นาทีนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวก็เก็บกันเลยค่ะ เก็บค่ะเก็บค่ะ เดี๋ยวเจ้ก็จะเก็บแบบเป็นดิบๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าเจ๊จากจะเอาไป ตำเป็นสตรอเบอรี่ ตำส้มสตรอเบอรี่ค่ะเอาไปลองสูตรใหม่นะคะ อู้ยดูเพื่อนๆดูตรงนี้ โอ้ยดูสิคะ เก็บค่ะเก็บ โอ้ย เก็บค่ะโอ้โห เก็บค่ะเก็บ
ทำไรอีเจ
เก็บเก็บเก็บ อีเจ๊เก็บสตรอเบอรี่จ้ะ
เอาอีเจเก็บสตรอเบอรี่เหรอเนี่ยอ๋อตายมาตั้งแต่เมื่อไหร่อีเจ
เก็บสตรอเบอรี่นะจ๊ะ นี่ดู
อีเจทายสิทางนั้นกี่กิโล
ประมาณ7 กิโล
เกือบเลยเหรอ
เอาเหรอ
6 กิโล6 กิโลจุด 6อ่ะ
6 กิโลจุด 6โอ้โห ไม่ลดให้เลยเหรอ
เขา6 กิโลจุด 9เขาลดไอ้นั่นไป2 ขีดลดทางเราอ่ะ
เหรอ แล้วเขาไม่ได้บอกเขาเลยว่ากินไปเท่าไหร่
อ๋อไม่
ไม่บอกเหรอ
เขาไม่ได้กินบอกเขาอยู่
โอ้เพื่อนๆจ๋า
บอกไม่ได้กินนะ
ดูสิจ้าโอ้โห
นาฬิกาอยู่บ้านมันมาเดินบอก
<laughs> ดูซะ ดูค่ะโอ้ยเก็บลูกพอดีพอดีงาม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 นะเพื่อนๆจ๋า เอานะคะวันนี้เจ๊ก็เก็บพอหอมปากหอมคอนะคะเพื่อนๆแล้วเจ๊ก็จะเก็บยาวๆต่อไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ ดีดีดีมันดีจริงๆนะคะมันดีต่อใจค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเก็บด้วยมากๆเลยนะจ๊ะนี่ยายจ๋า ยายจ๋า นานาเพื่อนๆทุกท่าน อุ้ยบ่าวโจ เพื่อนๆทุกท่านจ้านี่นะเจพิมพ์ เจสาว โอ้ เอ็นเจโอ้ยเจจะเรียกครบไหมนี่โอ้ยสาวโคราชนะจ๊ะ ชาวสุรินทร์นี่มานะจ๊ะชาวสุรินทร์เสาะกราว มาเก็บเลยจ้าเก็บด้วยกันนู่นดู ว้าว ว้าวค่ะว้าวนะคะนี่ว้าวว้าวเลยนะจ๊ะ อู้ มันดีจริงๆเลยนะคะมันดีต่อใจจริงๆเลยนะจ๊ะ เก็บค่ะเก็บ เดี๋ยวเจ๊ก็จะเก็บแบบครึ่งสุกครึ่งดิบนะคะไป เอาไปตำค่ะ อยากไปลองตำดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า เอาไปตำดู นี่ก็สุกเอาไปทำเค้กนะคะแบบนี้สุกๆโอ้โห โอ้
คนมันหลาย เขาเป็นห้อง
นี่ค่ะ สุกงอมนะจ๊ะ พี่เก็บดิบๆให้เจ้ด้วยนะ เอาไปตำค่ะ ครึ่งสุกครึ่งดิบ นี่ โอ้สวยมากเลยสวยๆทั้งนั้นจ้ะเพื่อนๆจ๋า เก็บค่ะ
พี่หน่อยได้อยุ่ไม่คิดก็หาคิดหาโล
ได้กี่โลนะ
ไม่ที่เดาเองก็ดูจากสถานการณ์แกน่าจะได้เกือบ20 โลนะ ทั้งถังทั้งถุงทั้ง
นี่ดู เก็บค่ะเก็บค่ะ ไปดูพี่เขา
เก็บใส่
ไปดูพี่เขา
พริกไกลพริกเป็นต้นไง
เดี๋ยวไปดูพี่เขาเก็บทางนู้นด้วยค่ะ ไหนพี่ไลเก็บได้เท่าไหร่นี่ อันนี้เก็บแป๊บเดียวนะคะได้เยอะแยะเลยค่ะ สนุกนะแต่ว่าเริ่มร้อนแล้วเนาะใช่ไหม เริ่มร้อนละ เดี๋ยวเจ๊จะกลับ จะเก็บไป สักระยะหนึ่งนะคะเก็บต่อไปนะคะเพื่อนๆและนี่สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ้าเพื่อนๆจ้านี่กับดงสตรอเบอรี่ งามๆของเราเลยจ้านี่จ้า
เยอรมันดีเมื่อกี้
นี่นะคะ
เอ้ยจะไปเก็บสตรอเบอรี่แกด้วยนะ
นี่นะคะ นี่
พวกฉันรอแล้วเดี๋ยวฉันกลับหมด
เก็บจ้าเก็บจ้านะจ้า นี่เลยค่ะโอ้ นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ
เจ้าก็อ้อมก็อีเจอยู่ตลอดเวลาเลย
อย่าลืม เพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ